สวัสดีครับพายไม่ชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานอุดมสุขเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ วันนี้ก็ได้เก้าต้นนะครับผม ได้เก้าต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับผม เนี่ยครับผม ผลงาน เมื่อวานนี้ตกค้างต้นนี้ครับ ก็ เริ่มงานก็วันนี้ ต้นนี้ต้นที่แรกนะครับ แล้วก็บิดมาเอาสองต้นนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ ผมเหยียบจมไปนะครับดินมันตัน สองต้นนะครับ เอฟ สอง อยู่ตรงนี้ แล้วก็มา เอฟ หก นี่ครับเนี่ย ก็รวมกันเป็นเก้านะครับ สองต้นนี้ไม่ลงนะครับ ได้แรงแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับ สูสีกันเลยนะครับเนี่ย ระดับ ความสูงนะครับเท่ากันเลยแทบ จะว่าได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ถึงดานแล้วนะครับ จมได้เท่านี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็บิดนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเดินถอยออกไปนะครับในต้นแรกอยู่ตรงนี้ ตรงเหล็กป้องอ้อยนะครับ เนี่ยต้นแรกแต่มันชิดกำแพงนะครับ ทุบกำแพงออกนะครับ ไม่งั้นมัน เครื่องมันถอยชนกำแพงนะครับไม่ได้มันต้องทุบนะ ติดรั้วเลยนะครับ ดีนะครับที่เป็นทางเดินนะครับเนี่ย ถ้าเป็นแบบ เป็นกำแพงรั้วบ้านอะไรอย่างนี้ แย่เลยนะครับเนี่ยเข้ากดไม่ได้ นี่ครับผมมาทำงานก็มากับซอยจุนะครับทุกวันเนี่ย เจ้าซอยจุผมนะครับอันนี้ นี่นะครับผมผลงาน ก็ เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับผมประมาณ ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบต้นสุดท้ายนะครับ โดยประมาณ แล้วก็เดินไปกดนี่นะครับผม มีเข็ม มีเข็มเอ่อ ศาลพระภูมิด้วยนะครับแล้วก็ เข็มเอ่อ ซุ้ม ซุ้มป้อมยามนะครับ อันนี้ใช้เป็น เท่ากันนี่แหละครับผมแต่ท่อนเดียวนะครับสิบสี่เมตร เนี่ยครับเดี๋ยวแมคโครเกียร์ดินไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เซอร์เวย์จะหาให้นะครับ อันนี้เอาไว้สุดท้ายเพื่อนนะครับผมหลังจากเสร็จ เสร็จเข็มตัวอาคารก่อนนะครับเสร็จงานเข็มตัวอาคารก่อน ที่นี่ของแท้ครับผมขนาดศาลพระภูมิยังมีเสาเข็มนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมกันทรุดนะครับ ฮะก็ว่ากันไปครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับมีครบจบที่เดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ เครื่องไฟก็จะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับผม New Sun Proof นะครับ New Sound Proof ขอโทษครับ New Sound Proof นะครับ เก็บเสียงนะครับผมเสียงไม่ดัง New Sound Proof นะครับนี่ครับ เสียงไม่ดังนะครับเงียบ ติดไว้นี่ไม่ได้ยินแทบจะไม่ได้ยินนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่องนี้ด้วยนะครับพายแมชชีน Channel ครับผมสายอาชีพครับ ยังไงก็คลิปนี้สังเขปพอเพียงนี้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ